กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีครับท่านผู้ชมพอเที่ยงว่าจะเดินทางกลับแล้วพอดีลุงหำมาลุงหำมาพอดีครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยจะไปขอเบิ่งสูตรหวยคำนวณลุงหำสูตรหวยเงินแสนเงินล้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเจ้าของสูตรเพิ่นจับได้ครับผม แต่ว่าก็บ่เข้าตรงครับผมบ่เข้าตรงเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่สองแสนสามแสนว่าซั่นถ้าเข้าตรงนี้ได้เป็นล้านลุงหำว่าโอ้ยอันซ่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้มาเจอกับลุงหำอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสูตรหวยคำนวณถึงสูตรที่แตกต่างเพราะเที่ยงเองก็ยังคิดบออกว่าตั้งจังใดเลี่ยงมาจังใดมันถึงได้เป็นสูตร
อาจารย์สีโค
พอเที่ยงก็ยังงงไปครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างครับไปเบิ่งไปชมน้ำกันกับลุงหำครับผมเดี๋ยวให้ลุงหำเขียนให้เบิ่งสดๆร้อนๆเลยครับผมเนาะ
อาจารย์
สวัสดีครับลุงหำสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่
ผลครับ
อืม
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สูตรหวยเงินล้านนี่มันธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมงวดหนึ่งหันก็ว่าได้สองแสนว่าสันโอ้ยเนาะเจ้าของสูตรเพิ่นจับเป็นเนาะ
แม่น
เออลุงหำจับให้แม่นๆแน่ลุงหำมันยังที่ตั้งตั้งศูนย์บ่บัดนี้
บ่ครับ เป็นนี่เลยมันสิเป็นจั่งซี้ตั้งสอง
โอ้ตัวนี้มันตัวนี้มันเป็นขันแม่นเป็นเลขวิ่งมันจะเป็นแปดนะบ่ลุง
แม่น
อืมมันจะเป็นสูตรนี้มันจะขันแม่นวิ่ง มันจะเป็นแปดนะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งจะเป็นแปดจับคู่ให้นี่เด้ตัวไหนแน่ชุดไหนชุดไหนที่มันตัวตัวเด็ดๆตัวเน้นๆนะแม่มันคือมีอยู่ได้เห็นบอกหนึ่งออกหาเก้าซีนั่น
โอ้มัน
มันจับคู่ถือได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอพูดว่าบ่มีซีลุงหำเพิ่นก็เลยเขวไปนํอาสันถือทั้งล่างทั้งบนเลยงวดนั้นทั้งสามตัวเนาะศูนย์แปดสี่สองแปดหกเอาแต่เก่าแต่เก่ามันก็อยู่อยู่ในชุดชุด
อยู่ในชุดนี้
ชุดจังสี่นี่
ชุดนี้ถ้า เพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นเป็นตัวเด่นงวด
ตัวเด่นเลยวันซะ
เด่นแล้วก็มาลอง
อ๋อ
นี่มามาเสียงมา เพราะว่า
โอ้มา มาทั้งเสียง
วังหันวังหันมันไปจังสี่แม่นบ่มันสิถัดมาจังสี่ละบัดนี้
ว่าตัวเลขสูตรก็มาคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม มันบ่แม่นขายแล้วเลขตัวนี้ตัวเดียวกันเลยนะนี่
ตัวเดียวกันเลย เป็นตัวเดียวกันเลยแต่ว่ามันนั่นกลับกัน
เอานี่ละ
เลขชุดนี้เป็นเลขตัวเดียวกันเลย
เออ
บ่แต่เก่าผมเคยเห็นแต่ลุงหามจับ จับจังสี่นะ
อืม
แม่นบ่ลุงหามแต่เก่าคือยังจับแต่จังสี่เนาะจับจังสี่มาจังสี่คุ้มจังสี่นี่
วังหันมามาจั่งสี่ มาจั่งสี่งวดนี้มาจั่งสี่
ครับ อ๋อ
ศู นี่ศูนย์แปดสี่มานี่
ครับ
สองแปดหกมานี่
โอ้มันจะมันจะคุยกันจังสี่นี่
แม่
นี่สองแปดหกอันนี้ศูนย์แปดสี่โอ้มันจะได้สองชุดจังสี่นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่มันจะได้ศูนย์แปดสี่มาทั้งนี้
แม่
ตัวนี้ก็ถ้าเสียงจังสี่มันก็จะเป็นสองแปดหกวันนี้ก็แปดสามกับศูนย์แปด
แม่ แม่
อื มอืมจับคู่ให้จังสี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
มาในลักษณะจั่งซี้
เออ เอออันนี้แอดมินแอดมินเฮาเฮ็ดถือครับท่านผู้ชมก็ด้านนี้บัดนี้ด้านนี้มาหกบัดนี้ นี่ นี่ครับ เป็นจังซี่ครับ ผมมันจะกล้วยกันในลักษณะนี้ที่ตามสูตรลุงหำไหมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถึงว่าจับคู่ออกมาจะเป็นลักษณะ ตัวนี้ ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันล่ะครับท่านผู้ชม ตัวเดียวกัน แต่ว่าสูตรลุงหำก็คือสูตรลุงหำได้ครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเพิ่นจะไปเห็นเลขมองหันมองนี้มาจังว่าเขียนสูตรเจ้าของบ่แม่นนะครับ สูตรมาจังซี่ ก็ต้องเฮ็ดไปตามจังซี่เนาะลุงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันต้องมาแต่ตามของมัน
คือมันมันออกตามตามหลักตามมันหลอกมันมาซั่นเออื
อ มโอ้สองตัวมันสิจับได้อยู่แปดสามกับแปดศูนย์อืมสี่ตัวนี้เป็นสี่ครับสองสามสี่ห้าหก
แปด
ตัวนี้เป็นศูนย์เป็นแปดอืมพอเที่ยงเบิงย่ำใจก็ยังงงคือเก่าอยู่ครับสูตรหวยลุงหำนี่ยังงงอยู่ไอ้ดีตามจริงเที่ยงทีที่เขียนลงมานี่ไล่ๆกันแต้มคือที่นี่ตัวนี้สงสัยจะเป็นเลขเจ็ดจากสี่เนาะกับโบแมนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นศูนย์มาพอเที่ยงนี้ถึงว่าจับบ่เป็น จับบ่ถือว่าสูตรลุงหำนี่จับตั้งขึ้นจังไดงงน้ำมือกันอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรเพิ่นกะยังเจ้าของสูตรดีๆกะยังลุงหำบอกล่ะครับงวดที่ผ่านมากะบ่หลายดอกครับได้ประมาณ200,000 200,000เนาะแต่คันงวดได้มันเข้าอีหลีนี่
แต่คัน แต่คันเขาหกแปดสามได้เป็นล้าน
โอ้งวดนี้หันน่ะบ่ลุง
แม่นมันเขาซื้อตรงๆมันคือหกแปดสาม
อืม
งวดนี้มักตัวใดลุง
ว่านี่ก็จักแล้วขันมากกับมากแปดนี่ละเออ
เพราะว่าแปดนี่เป็นคือเลขท่านใดมักเลขวิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ๊กเพิ่นแก้ให้เพิ่นปิ้งปิ้ง
ไปวิ่งได้ครับผม
ปิ้น
โทรศัพท์ลูกสาว
บ่
เนาะ
อืม
ปิ้งเลยตั้งแต่เลข
นี่ครับ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาเบิ่งพอเที่ยงกาเห็นลุงหำพอดีครับ ที่แรกว่าจะเดินทางกลับแล้ว ก็เลยขอสูตรคำนวณไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ลุงเพิ่นว่าตา ตาเขมรมันจับตาลาวตาเขมร
เพราะว่าของลุงหำนี่บอกตามตรง ถ้าจับถูกนี่น้องเทือได้สามตัวตรงเป๊ะได้ครับท่านผู้ชม
สิได้อีกนี่งวดนี้
พอเที่ยงมั่นใจอยู่ว่าของลุงหำนี่สิเข้าสามตัวตรงๆจักงวดอยู่ให้พี่ให้น้องอยู่สิบอกว่าลุงหำจับให้นี่ตรงเป๊ะเลยนั่นล่ะเพราะว่ามันเฝือนครับอยู่ครับ
บ่อยู่
มันผิดนิดๆหน่อยๆน่ะนะครับท่านผู้ชมเนาะยังงวดออกลุงหำที่ว่าเพิ่นตั้งสูตรขึ้นให้หนึ่งเก้าสี่ตัวนี้เป็นหางสินะครับท่านผู้ชมงวดนั้นคือการให้บอมันจะอยู่นี่เองเลขสามตัว มันจะเป็นหาเก้าสี่ยังสินะครับท่านผู้ชม ตอนนั้นงวดที่มันออกหาเก้าสี่มันก็มีอยู่ในนี่ในที่ลุงหำขีดให้อยู่แล้ว แต่ว่าเพียงแต่ลุงหำลุงหำนี่จะจับบ่ถูก จับให้บ่ถูก ถึงว่าเจ้าของสูตรเพิ่นบางครั้งเพิ่นอาจจะจับแตกต่างกับลุงหำก็ได้เนาะถึงว่าเพิ่นได้เพิ่นถูกอยู่ทุกงวดลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมแต่ให้พอเที่ยงต่างพอเที่ยงต่างบ่เป็นดอก <laughs> แต่ว่าจะว่าขอให้ลุงหำเขียนให้เป็นตัวโลดว่าซั่นก็มาตรงกันก็เลขปู่เจกเลยครับ286 แต่ปูเจกจะเป็น เป็นแปดเป็นหกสองแปดเนาะ
หกสองแปด
ของปูเจกจะหกสองแปดแต่ว่าสูตรของลุงหำจะเป็นสองแปดหกแต่ว่าก็สลับเอาอย่างสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสองแปดหกหกสองแปดอย่างสี่ก็ได้เนาะเป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณาเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกใครมากก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับบ่มากกายเบิ่งเพื่อความสนุกสนาน
แม่นหกสองแปด
พอดีเจอกับลุงหำพอดีพอเที่ยงก็เลยบ่อยากหนีไปซื่อๆครับอยากไปเบิ่งอยากเบิ่งสูตรหวยเงินล้านของคุณลุงหำที่ว่าเจ้าของเพิ่นได้ซื้อรถสิบล้อป้ายแดงครับผมนี่เพิ่นนั่งอยู่นี่จ้อมกันนี่ก็บ่จักเนาะสามคนนี่บ่พอเที่ยงบ่ฮู้เนาะ
บ่บ่ได้มาเพราะ
ว่าเพิ่นบ่ได้มาบ่
ยากแฮงยากแฮงซุ่มอะ
อ๋อเพิ่นบ่ได้มาครับท่านผู้
แม่นสาม
ยากนำ
ชม
องค์นี่บ่รางวัลที่หนึ่งเฮี้ยงกันอาลากนะให้ขี่น้ำเนี่ยเด้อ
ซื้อยา เออ
โตสามแปดนี่มันเป็นความมักของลุงหามส่วนตัวบ่คะเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ใน
ตามหลักมันอยู่ในนี่เลย
นี่ไงนี่ไงนี่เด้นี่ นี่เด้นี่
อ๋อ
อ๋อ
ตามหลักมันสิอยู่ในหัน
นี่ไงมันจะมีนี่นี่นี่ศูนย์แปดสามแปด
คือสูมันออกเก้าสี่มันก็สิอยู่ในนี่จังซี่เนาะเออแม่นแม่นแม่น
มันอยู่อย่างสีเนาะลุงหำเนาะมันอยู่เสียงอย่างสีนี่
อ่า
อืม
แปดสามมันออกสามแปดก็ได้งวดแต่ก่อนๆมันออกแปดสามมันยังมาออกสามแปด
อืม
เออเห็นตอนกลับ
ครับ
ค่ะ
กันเนาะ
กลับไปกลับมาเนาะ
ออกออกกลับไปกลับมา
เอ อ
ลุงผมได้อยู่ร้อยหนึ่งเนาะแปดสามบัตรรุ่นมามัน
แม่นก็ลุงหำว่าเด้
ออกสามแปดแม่น
ออกสามเป๋เห็นบอกก็
มันก็สามารถกลับมาได้คือว่าเนาะ
เออ
แม่นแม่น
ลุงเนาะเป็นแปด
เป็นได้เด้อ
มันมันมัน
สามหรือเป็นสามแปด
ออกแล้วมันได้ออกคือเก่าเลยมันบ่
เออ
อื
ได้มัดไว้เลย
บอกกลับเนาะบ่ได้ผูกเด้อถ้าสิมาก็มา
ม
อันลุง
สุด
เอา
บ่มีความฝันบ่
แล้ว
บ่ฝันจื่อบ่ได้ม่วน
เอา
บ่มิดซีรีส์เลย
โอ้
คือหาความฝันบ่เห็นเลย
ฝันจื้อบ่ได้
บ่บ่จือคือจังสวงวังเพิ่นว่าอัน
บ่วังแม่น
เลี้ยงกินเลี้ยงอยู่ร้านมันน่ะเนาะ
แม่น
เออ
โอ้ย
เมื่อนั้นฝันว่าเขากินเลี้ยงอยู่นะมันเขาก็ถือได้เงินแสน
เอาครับ
อ่า
ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวเลขของลุงหำก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับอยังพอเที่ยงบอกล่ะครับก็ให้แกเป็นแนวทางเด้อครับ แต่ว่าก่อนเฮาจะปิดคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงหำครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีจ้
ที่ให้ความฝันที่
ครับ
า
ให้
สวัสดีครับ
สูตรหวยคำนวณเด็ดๆไปให้พี่ให้น้องได้แบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับผมเนาะอุ้ยไผเอามาเอามากับเขากันเบิดแทบทุกตัวเลยครับท่านผู้ชม 286 084 0838 สูตรเรามาได้อีหลีจังซี่
คือตรง
นี่มันก็แม่นอีหลีสูตรตามที่ลุงหำเขียนมานี่มันก็แม่นอีหลีตัวนี้มันจะเป็นทางตั้งก็คือสองสองแปดหกสองหกแปดจังซี่นะสองแปดหกถ้ามาทางเสียงจังซี่ก็เป็นศูนย์แปดสี่เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเพิ่นเขียนให้ผมงวดมันออกหาเก้าสี่นะเพิ่นเขียนหนึ่งเก้าสี่ตรงนี้เป็นหาเพิ่นจะเขียนอย่างนี้นะเพิ่นก็จับเพิ่นก็ว่าจับอยู่ในสี่ตัวนี่เพิ่นว่า มันก็แม่นอีหลีเลขออกทั้งบนทั้งล่างอยู่ในสี่ตัวอีหลี
งวดนี้ก็สิเข้าอีกเนาะ
เออ
อู้มันงามคักงามคัก
เข้าแท้
เอาครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า chanel หรือว่าไอสตาร์ chanel นะครับผมเนาะไผมากกระล่องพิจารณาเบิ่งอย่างพอเที่ยงบอกแล้วครับผมบ่มากกับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงกะขอตัวลาไปก่อนให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสื่อเลขตัวใดก็ให้เป็นหางเลขถ่ายของวันที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศ2565ให้เป็นเลขถ่ายเลขบนเลขล่างก็สร้างมันว่าแต่ขอให้มันถูกเนาะให้ถูกหัวร้อยเบอร์เดี๋ยวจับมือแสงเงินล้านกันสู่ทุกคน ขอให้ลุงหามีโชคมีลาภเด้อที่แบ่งปันสูตรคำนวณเนาะ
สาธุสาธุสาธุมีโชคเราเลย
สุขทุกคนครับผมมีโชคสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิซื้อแต่บ่กลับล่ะ
มาสามคนครับวันนี้เพื่อนโอ้ย.